ด่วนจีวันนี้เลยค่ะ รับเงินสูงสุด สาม บาท โอนตรงเข้า True Money Wallet สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในกิจกรรมของขวัญวันดีอย่างเช่นเคยเนาะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ก็มาถึงสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแจกเงิน ฟรีๆเข้า True Money Wallet นะคะจำนวนสูงสุด สาม บาทด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเนี่ยก่อนที่เราจะได้รับเงินฟรีเราจะต้องทำยังไงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำขออนุญาตไปที่เว็บไซต์เลยนะ อ่า อันนี้น้ำเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตกดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือแล้วก็กดคำว่าเปิดกลับก่อน เลือกเป็นโครม นี่ ทีนี้นะคะเราก็จะเห็นหัวข้อเลยสัปดาห์ที่สาม กิจกรรมของขวัญวันดีสัปดาห์ที่สาม เขาบอกว่ารับเงินฟรีสูงสุด สาม บาท และให้ทุกคนอ่านกติกานะคะท่านผู้ชม ตอบผิด สอง ข้อรับ หนึ่ง บาท หากใครตอบผิด สาม ข้อขึ้นไปไม่ได้นะคะ และทีนี้ถ้าหากเราตอบถูกทั้งหมด เจ็ด ข้อเราจะได้รับเงินไปเลย สาม บาทค่ะท่านผู้ชม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสัปดาห์ที่สาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง อ่า เราเลื่อนขึ้นเนาะ เราจะเห็นคำว่าหมายเลข wallet ของคุณ หากคุณได้รับรางวัลกรุณาช่วยคอมเมนต์ใต้คลิป อันนี้หมายเลข wallet ของเราสมมติว่าน้ำ แปดเก้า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  อะไรแบบนี้ก็พิมพ์ไป พิมพ์ให้ถูกนะคะท่านผู้ชม ชื่อช่อง YouTube อันนี้สำคัญมากเราก็ต้องใส่ไป อย่างของน้ำก็จะเป็นชื่อช่องเนี้ย จากนั้นนะคะพอเราตรวจหรืออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไปได้เลย จากนั้นเราจะมาเข้าสู่หน้าแบบทดสอบนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกัน เขาก็จะบอกว่าขอให้คุณโชคดี มาดูข้อแรกค่ะ เขาก็ถามว่าจุดๆๆๆ แล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราอยู่ทั้งหมด สาม ตัวเลือกด้วยกัน อันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าตัวเลือกไหนถูก ก็กดเลือกไป นี่ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาก็ถามว่ากิจกรรมจุดๆๆ อ่า เราก็กดเลือกไปนะคะ ทุกข้อจะมีอยู่ สาม ตัวเลือกให้เราด้วยกัน ตอบถูก เจ็ด ข้อรับไป สาม บาทนะคะท่านผู้ชม กิจกรรมนี้จะสิ้นสุดภายใน สาม วันหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ไปเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เลื่อนหาลิงก์นะ เดี๋ยวน้ำจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอสำหรับใครที่ต้องการจะเข้าร่วมนะคะ และในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ